น้ำขิงทุกวันได้ไหม ไม่แนะนำนะคะ น้ำขิงเนี่ยบอกก่อน น้ำขิงคือฤทธิ์ยาร้อนนะคะ น้ำขิงทำให้ตัวเราร้อน ดังนั้นคนเป็นโรคที่ทำให้ตัวเราร้อน เช่น ความดัน ไมเกรนนะคะ หรือพวก SLE เนี่ย ตัวข้างในมันจะร้อน ดังนั้นเวลากินน้ำขิงมันจะเกิดการอักเสบนะคะ แล้วมันจะไปกัดกระเพาะ ทำให้กระเพาะแสบ ถ้าคนที่กินน้ำขิงเนี่ยแนะนำให้กินหลังอาหารนะคะ เพราะถ้ากินก่อนอาหารมันจะกัดกระเพาะเนาะ น้ำขิงช่วยในการย่อยอาหารนะคะ แต่น้ำขิงเนี่ยไม่ควรกินพร่ำเพรื่อนะคะ ถ้ากินพร่ำเพรื่อมันจะทำให้ตัวเราร้อนและเกิดการอักเสบนะคะ เหงื่อจะออกเยอะเนาะ ทำให้สมดุลร่างกายเสีย ก็คือจะเป็นธาตุร้อนไปเลย ดังนั้นถ้าทานให้เหมาะสมเนี่ย ควรทาน 2-3 วันครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อปรับสมดุลร่างกาย ถ้าเรารู้สึกว่าร้อนเยอะเกินไป เราก็ไปกินตัวใบเตยนะคะ แก้กันนะคะ ใบเตยจะทำให้ตัวเราเย็นหรือว่าสดชื่นนะคะ แต่ถ้ากินน้ำขิงเยอะ มันจะทำให้ตัวร้อน ต้องถามว่าจุดประสงค์หลักของพี่เนี่ยที่กินน้ำขิงเพื่ออะไรนะคะ ถ้ากินย่อยอาหารให้กินหลังอาหารสักครึ่งแก้ว จะช่วยในการย่อยอาหาร แต่ถ้าคนไม่มีแรง คนที่แบบชาตามมือปลายเท้า หรือว่าอ่อนเพลียอย่างเงี้ยค่ะ กินน้ำขิงได้เหมือนกัน เพื่อทำให้เลือดลมสูบฉีดดี